No. Hello, I'm there. Other mess and burger. Fry and fry. What's the help me?
เออ
What can help me?
กระเป๋าไปมันละลูก
What the help me? Please? Please. No. No. Please, no. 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 <laughs> อะไรเนี่ย ฮะ อืม รีโหลด ปืนหนึ่งล้านห้าสิบ
ส่วนมันเราไม่ได้ไปคือ
จูไลเกนเหรอ
เข้ามาเลย
จ่าย
ใส่นี่
บูม เอวิ่งเอ เอวิ่งเอ อเพชรกระชอส เลยเฮ้เกือบ อเพชรกระจดอ่ะอ่ะ เอ้ย ไอ ไอเชีย เงิน อืมยิง อยู่ไรกิน อยู่ไรกิน อยู่ไรไอเกม อยู่ไรไอเกม อยู่ไรกิน
No. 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 God damn it. No. You need to grow up.
กระเด็นเงิน เงินกระเด็น ใครไปเกี่ยวด้วยตำรวจ โดนเงินใส่ ยิงเผื่อโดน โดนไหม เฮ้ยไม่โดนเลยนะ เฮ้ยโกงเกิน ขนาดเราเอาเครื่องบินไปชน มันถึงกับ
Dare you?
ไป <laughs> วิ่งเลย ไอ้เชี่ยแม่งโดนเต็มตาเลย
No, no, no.
วิอันหลัง จี เอ ใส่เอ็นเดีย เอาไอ้นี่ก็กิ้งไม่หยุดเลยนะ จี จีจียิงอัดไข่ หำ ไข่ไปอยู่แล้ว หวาน อันนี้มันฟาด เป็ดผ่าน จูกระสุน ที่ทำเราไว้ตำรวจ เฮียรถรถดิฟกลางเขา เฮ้ยเกือบโดน เฮ้ยแต่รถติดอปัสตอติบิสปิดปิด มีสามคน ชิป ข่อยดีก็เดิดคุณตำ ตำตำส้ม เฮ้ยไม่ใช่คุณส้มตำรวจ เออเวิร์ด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  เจิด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  มาต่อตรงสะพาน เอารถติดติดบ้านเลยเชี่ย ไอหารถคอยติด หวาน ฟัดแปดรถ เฮ้ยใครดูดว้ายรถ เอ ไอ แม่งแรงชิบหายเออ จอดก่อน เดี๋ยว รถใครมายึด แตกหนึ่ง พินซิป เช้า อืมมา เช้า มาดิ ไอ้รถพวกไฮเวย์ เออ ชน ชนเละ เต็ม อืม ไอ้รถบัส เดี๋ยวกูแก้แค้นมึง ไอ้เชี่ย มึงตาย ตื่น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  ไปรถคว่ำ อย่างจริงมาตั้ง เฮ้ย ตั้งได้เฉย อยากทำเหมือนเมื่อวานอ่ะ แต่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนี่หว่า ลืม ตอนนี้ไปเลยรถ รถจอมโง่ ไป ไปชนคันอื่น อัด แล้วจะโดดน้ำ ถ้าตำรวจมาผู้ดี อืมอืมโอ้โห เรือไม่มีน้ำใจรอเลย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ใครว่าทำแบบนี้ได้ ปืนแนวตั้ง <laughs> เฮ้ย อะไรมาวะ เฮ้ย รถ What's the hell me? Really me?
No, you need to grow up.
What's the hell me? ออกไม่ได้รอเพื่อน เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง คันหน้าถอย แก้แค้นให้แล้วเพื่อน ช่วย ช่วยคันหนึ่ง พามันไปขายรถ เอ้ยรถ อาอาดอาด รถรถรถเกือบชน เลี้ยวเข้าซอยนี้ ไป ไปดูว่ามันจะเป็นอะไรอีก เอ้ย ทำไม เออ ได้ <laughs> เพื่อน ตีบัก
M G, this bad boy can fit so much. Two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถขับเอง เฮ้ย บัก ลืมมันล็อกล้อไว้ ไปเอารถทีเล็กกัน อยู่อีกเกาะหนึ่ง อาจทะลุ รถทีเล็กได้อยู่ โห คันพี่จะใหญ่เกินแล้ว บอกเลยชนหมด ตอนนี้กำลังทำ ทำรถอยู่ เฮ้ยเกือบ เจ้ารถทีเล็กมาสู้ มา เอาเอา ขับผ่านเอาชนชน วิ ได้อย่างเยอะ อือหือมาชนเขา ตั้งเป็นไงถ้าตั้ง <laughs> เมื่อกี้รถหมุนติ้วๆแล้วก็ไม่ตั้งแล้วก็ แล้วก็อันมันมันตั้งจนได้ ถามว่าแม่แม่ไปไหน ก็ไปไปทำงานไงไปทำงาน งาน ขาย บี เค ใครอยากกินก็ ต้องอายุเก้าปีก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ เบียร์ซ่านะ มันเป็น น้ำน้ำเก้าปีเท่านั้น อย่าลืมล่ะ มันมีโค้ดด้วยตรงฝา ใครอยากได้ก็ไปซื้อเอากระป๋องละสิบหรือสิบห้า เซเว่นสิบห้า ร้านค้าทั่วไปสิบบาท ใครอยากได้ก็ซื้อเอานะ เข้าใจ น้ำ บี เค มี บวกวิตามินซี บี บี หนึ่ง แล้วก็บวก ซี วิตามิน เอ หนึ่ง แล้วก็ความเย็น เย็น เย็น สามเปอร์เซ็นต์ สนใจซื้อได้ ใครอยากซื้อก็ซื้อเลย ร้าน ร้านห้าง ปรับเช้าต่อ ตอนกลางคืนมันมืดเกิน เช้าแล้ว เราจะหาตังค์อีกห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบ เกินมาบาทหนึ่ง เอาเครื่องเขายัดใส่ตัว ทีเดียวให้เขาขายไม่ได้ ไปซื้อกันปืน ปืนนั่นเอง ซื้อปืนสามกระบอกได้แล้ว เก็บไว้เป็นปืนหลัก เออ Assault Rifle เอาอันนี้ หกสิบเอ็ดบาท นี่ อาก้า สี่สิบแปด เดี๋ยวเอาอันนี้ขยับก่อน เอาไปไหน เอาหายเลย อ๋อ อยู่นี่ หาตั้งนาน รอเครื่องบินมา ดูดิยิงแตกได้ไหม กี่นัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด วิรถวะควันขึ้นเลย <laughs> ลืมดูควันมันขึ้น โอเค เซฟปืนไว้ก่อน กว่าปืนหาย ปืนหาย นี่ขึ้นมา ชี้เป่งเลยนะ โดนเลย ต่อไปก็ Roblox นะ แต่เราปิดเน็ตไว้ โอเค ไป Roblox กัน ชาโดทำไมไม่เล่นหรือ เพราะว่าพลังไฟหมด ชิบหายเลย พลังไฟหมด เอาหายเลย Roblox อ๋อนี่ไง โอ้หา หาไม่เจอ ถามว่าอาบน้ำยัง อาบแล้ว อาบน้ำแล้ว แอดมาได้นะ ดี ไอ วาย หนึ่งสอง สองแปดสาม แอดมาได้ เดี๋ยวกดชื่อก่อน กดไม่ได้ โอ้โห จะมาแจ้งอะไรนี่ เว้ย เกมควายอะไรนี่ มันเด้งเลย ควาย ใครเปิดอะไร ไปบ้านหลังอื่นแล้ว อืมอืม